4 ตัวที่ผมแนะนำสำหรับมือใหม่ผมที่ทำง่ายที่สุดก็ตัวแรกก็จะเป็นตัวของโคนี่ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมใครที่สนใจเติมแพ็กเกจเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ราคาถูกกว่าตัวเกม ผมขอแนะนำเป็นเจ๊น้ำการค้า Top Up Center เลยเพจเติมเกม LINE Rangers และเกมอื่นๆอีกมากมาย บอกได้เลยว่าร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และเปิดมานานกว่า 5 ปีสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันได้ ที่เพจเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description และก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny นะผมคลิปนี้จะเป็นคลิปสอนทำทีม P100 นั่นเอง เนื่องจากว่าเพิ่งเริ่มต้นปีมานะผมก็ทีม P100 ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่หลายๆ คนต้องการนั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งดาวเคราะห์ที่มาในเดือนนี้ก็เป็นดาวเคราะห์ขนนกด้วยนะผมซึ่งในเดือนนี้บอกเลยว่าใครที่มีทีม P100 ก็น่าจะฟาร์มขนนกกันได้แบบจุกๆกันเลยนะผมสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำทีม P100 ละกัน ก่อนที่เราจะไปสอนกันเดี๋ยวผมขออธิบายเกี่ยวกับทีม P100 หน่อยละกันว่ามันคืออะไรนะผมเอาคร่าวๆแล้วทีม P100 หรือว่าชื่อเต็มคือแต้ม Leonard Point นั่นเอง แต้ม Leonard Point สามารถสังเกตได้ตรงไหนแล้วก็ดูตรงไหนและวิธีเพิ่มยังไงก็จะมาบอกกันทีละ step เลยละกันสำหรับแต้ม Leonard Point ก็ให้สังเกตตรงมุมขวาบนนะผมก็จะเห็นได้ว่าจะมีสัญลักษณ์ Leonard อยู่นะผมอย่างเช่นตัวของโคนี่ปีศาจ succubus ของผมก็อยู่ที่ 100p กันเลยนะผมหรือว่าแต้มกบอยู่ที่ 100 กันเลย ก็สามารถคลิกกันได้นะผมคะแนน Leonard คืออะไรคะแนน Leonard คือ Ranger ทุกตัวจะมีคะแนน Leonard อยู่นะผมแล้วก็สามารถดูข้อมูลในหน้าจอรายละเอียดกันได้นะผมและวิธีเพิ่มคะแนนเพิ่มยังไงล่ะ ก็กดมาดูอีกวิธีเพิ่มก็คือใช้ Ranger ที่เป็นตัวเดียวกันผมหรือว่า Ranger ร่างวิวัฒนาการตัวเดียวกันนั่นเอง หรือจะเป็นกบ Leonard เอามาตีบวกก็ได้เหมือนกันผมก็สามารถเพิ่มได้ 1 ตัวต่อ 1 แต้มนั่นเองสำหรับตรงนี้ ส่วนข้อดีของทีม P100 คืออะไร เราเอาไปใช้ในแนวไหนได้บ้างผมสำหรับข้อดีของทีม P100 คือ เราสามารถไปเล่นในด่าน stage อื่นๆ หรือว่าจะเป็นพวกจุติ พวก stage พิเศษ stage หลัก หรือด่านยากผมเราก็จะได้ของรางวัลเพิ่มขึ้นมาจากเดิมเราได้แค่1ชิ้นก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก2ชิ้นเอง ถ้าหากเรามีทีม P100 2ทีมก็จะได้2ชิ้นผมถ้ายกตัวอย่างภาพประกอบก็ประมาณนี้เลยนะครับผมข้อเสียของทีม P100 มันก็มีเหมือนกันสำหรับข้อเสียคือจะเสียขนนกในการทำทีมนั่นเอง ก็อาจจะเสีย1ตัวไม่กี่ขนนก แต่ก็ถือว่าเป็นขนนกที่ ผมมองว่าเสียไปแล้วมันคุ้มมากๆกับการทำนะผมสำหรับทีม P100 ตัวที่ผมจะแนะนำให้ทำนะผมหลักๆแล้วจะมีอยู่4ตัวในคลิปนี้แต่ว่าผมนำมาให้ดูทั้งหมดเลยผมว่าถ้ามันเป็นแบบตัวปกติแบบนี้ทั้งหมดมันจะสวยขนาดไหนแล้วก็หลายคนก็น่าจะมีตัวเหล่านี้อยู่ในทีมผม4ตัวที่ผมแนะนำสำหรับมือใหม่ผมที่ทำง่ายที่สุดก็ตัวแรกก็จะเป็นตัวของโคนี่ปีศาจซักคิวบัสนั่นเองตัวนี้ก็สามารถหาได้ผมแล้วก็หาได้ง่ายมากๆด้วยผมส่วนข้อมูลเดี๋ยวเราจะไปพูดกันอีกทีผมตัวถัดมาที่ผมว่าหาง่ายเหมือนกันก็จะเป็นตัวของดาวผู้พิทักษ์นั่นเองตัวนี้ก็หาง่ายเหมือนกันผมแล้วก็ drop ได้ค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันสำหรับตัวของดาวผู้พิทักษ์ตัวถัดมาจะเป็นตัวของแม่มดขาวคาร่านั่นเองตัวนี้ก็ drop ง่ายเหมือนกันแต่ว่าผมไม่ค่อยมีเวลาได้ทำตัวนี้นะผมก็เลยได้แค่ 25P นั่นเองเดี๋ยวถ้าว่างๆผมก็จะไปทำเหมือนกันผมสำหรับตัวนี้ตัวถัดมาน่าจะเป็นตัวของซินดี้อวกาศผมตัวนี้ก็ drop ได้ง่ายเหมือนกันส่วนวิธีการไปดูข้อมูลว่าหาจากด่านไหนแล้วก็ drop จากด่านไหนบ้างผมแนะนำว่าให้กดไปที่กล่องของขวัญผมแล้วก็จะเจอหน้าต่างข้อมูล Ranger ผมหรือว่าข้อมูล stage ที่รับ Ranger นั่นเองสำหรับตรงนี้ผมเราก็สามารถคลิกเข้าไปดูข้อมูลกันได้ผมว่า Ranger แต่ละตัวอยู่ในด่านไหนบ้างแล้วก็ drop ในด่านไหนบ้างผมสำหรับตัวแรกที่ผมได้แนะนำไปก็เป็นโคนี่นะผมก็สามารถรับได้ในด่าน stage หลักที่ด่านที่ 48 นั่นเองซึ่งในด่านที่ 48 เราก็สามารถไปเล่นแล้วก็ไปลุ้น drop ตัวของโคนี่กันได้ครับผมตัวถัดมาจะเป็นตัวของซินดี้นักสำรวจตัวนี้ก็สามารถไป drop กันได้ในด่านที่ 36 นั่นเองซึ่งในแต่ละ Ranger ที่ผมแนะนำมาในคลิปนี้ผมก็เป็น Ranger ที่น่าจะ drop ง่ายที่สุดแล้วเพราะว่ามี Ranger ตัวเดียวในด่านผมแล้วก็ในด่านนั้นๆก็จะมีแค่ Ranger พวกนี้เท่านั้นผมตัวถัดมาจะเป็นตัวของคาร่าในผ้าคลุมสีแดงผมตัวนี้ก็สามารถไปลุ้น drop กันได้ในด่าน stage หลักที่ 60 นั่นเอง และตัวถัดมาจะเป็นตัวของบราวนักฆ่าผมก็สามารถไปลุ้น drop กันได้ในด่านที่ 24ผมสำหรับ 4 ตัวนี้เป็น 4 ตัวที่ทำง่ายที่สุดนะผมแล้วก็ลุ้น drop ได้ค่อนข้างที่จะง่ายมากๆเลยสำหรับการทำ P100 ตัวอื่นก็สามารถทำได้เหมือนกันผมอย่างเช่นตัวในหน้าทีมของผมมีหลายๆตัวเลยที่สามารถทำได้ก็จะเป็นตัวของฮันนี่ก็สามารถทำได้เหมือนกันผมตัวนี้ก็สามารถนำมาทำเป็นตัว P100 ได้เพราะว่ามีในด่านเหมือนกันแต่ว่าน่าจะเป็นในร่างอีกร่างหนึ่งผมแล้วก็น่าจะมีตัวอื่นแซมบ้างผมตัวถัดมาจะเป็นตัวของ ปลาดัมมี่ตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกันผมหรือว่าตัวของดัมมี่นี่ก็สามารถทำได้เหมือนกันเพราะว่าตัวนี้ก็มี drop ในด่านเหมือนกันผมและตัวอื่นที่ผมนำมาตั้งในทีมก็มีเหมือนกันแต่ว่าอาจจะหาได้น้อยแล้วผมอย่างถ้าให้ยกตัวอย่างเช่นตัวพวกแดนผมตัวแดนตัวนี้เคยเป็นตัวที่ทำง่ายที่สุดนะผมแล้วก็หลายๆคนก็ทำไว้ถึง2ตัวกันเลยเพราะว่า drop ได้ง่ายแล้วก็ค่อนข้างที่คุ้มค่ากับขนนกที่เสียไปผมก็เลยทำกันค่อนข้างที่เยอะแต่ว่าใน patch 9ดาวนี้ผมตัวเกมก็ได้นำทางด้านของ Ranger บางตัวใน stage หลักออกไปแล้วผมก็เลยทำให้ตัวของแดนเป็นหนึ่งในนั้นที่โดนเอาออกไปนั่นเองตัวของ ลอนกับตัวของเบลล่าก็โดนเอาออกไปเหมือนกันผมเพราะว่า 2 ตัวนี้ก็เข้าใน patch 9ดาวแล้วผมเขาก็เลยนำ Ranger บางตัวออกไป 2 ตัวนี้ก็โดนเหมือนกันผมตัวของ พิโก้อันนี้ถ้าจะไม่ผิดน่าจะยังมีในด่านอยู่ผมแต่ว่าน่าจะมีในด่านที่ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นด่านอื่นผมสำหรับตรงนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่โดนเอาออกไปเหมือนกันแต่ก่อนจะเป็นร่าง4ดาวผมแล้วก็ค่อนข้างที่หาจับได้ง่ายเหมือนกันสำหรับหน้าต่างทีมของผมตอนนี้ผมที่ทำเป็นทีม P100 นี้คือทีมที่ทำง่ายที่สุดแล้วผมและอีกหนึ่งวิธีที่สามารถไปหากันได้ก็สามารถไปเปิดตามล่ากันได้ในตู้กาชาคะแนนมิตรภาพนั่นเองเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูสักครั้งหนึ่งละกันว่าจะ drop ตัวที่เราต้องการไหมผมสำหรับการทำ P100 ข้อดีของการทำ P100 ผมก็ได้บอกไปแล้วข้อเสียก็บอกไปแล้วผมว่าเปลืองขนนกแต่ว่าถ้าปั้นมาปุ๊บในระยะยาวมันใช้ค่อนข้างที่คุ้มมากๆนั่นเอง ส่วนใครที่อยากจะได้ advance มากกว่านี้ผมก็สามารถไปทำทีม P100 ที่เป็นทีมของโคลาโบกันได้ผมนี่ผมก็เปิดได้คาร่าแล้วผมแบบนี้เราก็ได้อีกหนึ่งแต้มนั่นเอง นี่เปิดไปเรื่อยๆผมก็มีโอกาสที่เราจะได้ตัว P100 เหมือนกันผม ก็สำหรับการเปิดในรอบนี้ก็ได้มาอีก 1 P นั่นเองสำหรับใครที่มีคะแนนมิตรภาพเหลือๆก็สามารถมาเปิดกันได้ผมเปิดตามล่ากันเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ทีม P100 นั่นเองสำหรับใครที่ไม่รีบผมก็แนะนำว่าเปิดแบบนี้ไปเดี๋ยวก็เป็นเหมือนกันแต่ว่า4ตัวที่ผมแนะนำนี้สามารถไป ลุ้น drop กันได้เพราะว่าเป็นตัวที่น่าจะง่ายที่สุดแล้วผมแล้วก็มันมีแค่เรนเจอร์เพียงตัวเดียวผมมันก็เลยไม่มีตัวอื่นที่ออกมาเสริมกับตัวในด่านนั้นๆผมก่อนหน้านี้ผมที่ผมไม่ได้ทำคลิป P100 ผมเพราะว่าเนื่องจากว่า rate การ drop ในด่าน stage หลักมันค่อนข้างที่น่าเกลียดมากๆเพราะว่าหลังจากที่ผมไปลองทดสอบแล้วก็เล่นมา10ตามัน drop ประมาณ2ตัวผมแต่ว่าหลังๆมานี้เขาก็เริ่มปรับ rate drop มาแล้วผมตั้งแต่ที่ผมเล่นมา8ตาก็น่าจะได้ประมาณ5-6 ตัวกันเลยผมก็มีโอกาสพลาดแค่ไม่กี่ครั้งผมที่ไม่ได้ผมก็ประมาณนี้กันสำหรับทีม P100 สำหรับใครที่อยากได้เทคนิคการทำทีม P100 ที่ advance ไปกว่านี้ผมหรือว่าสูงกว่านี้อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกได้ด้านล่างคลิปนี้เลยละกันว่าต้องการให้ทำเป็น advance ขึ้นมามากกว่านี้ไหมแต่ว่าตัวเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ยังโอเคแล้วก็ทำเป็นตัว P100 ที่ง่ายที่สุดได้นะผมเพราะว่ามือใหม่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยมีวัตถุดิบเพียงพอตัวเหล่านี้ก็ถือว่ามาช่วยในช่วงแรกๆของเกมได้นะผมประมาณนี้ละกันและอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ผมสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในเกม LINE Rangers ผมก็ขอแนะนำเป็นเจน้ำการค้า Top Up Center กันเลยผมสำหรับ ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ผมจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่า 5 ปีแล้วนะผม ราคาบอกเลยว่าย่อมเยามากๆแล้วก็ถูกมากๆผมสำหรับสาย iOS ไม่ควรพลาดเลยสามารถไปเติมกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center กันได้เลยผมลิงก์ก็จริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะผม สำหรับคลิปทำ P100 ในต้นปี 2024 ก็ไว้ประมาณนี้ละกันส่วนจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาอีกเดี๋ยวเราค่อยมาทำคลิปอัปเดตกันอีกทีนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ละกันก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ